สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วนประกาศเตือนภัยโควิด ชะลอการเดินทาง งดออกนอกบ้าน สธ.ประกาศยกระดับเตือนภัยโควิด สิบเก้า เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข สธ.แถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่า กระทรวงสาธารณสุขยกระดับการเตือนภัยโควิด สิบเก้า จากเดิมระดับ สาม ปรับขึ้นเป็นระดับ สี่ ซึ่งจะมีข้อเสนอแนะและมาตรการเพิ่มขึ้น อาจมีการปิดสถานที่เสี่ยงที่อาจทำให้เกิดการแพร่กระจาย รวมถึงชะลอการเดินทางเช่น การไปทำงานให้ทำงานที่บ้าน work from home การเดินทางข้ามจังหวัด การเคลื่อนย้ายของคน และการจำกัดการรวมกลุ่ม ทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนและสถานประกอบการ ปฏิบัติตามมาตรการ วี ยู ซี เอ อย่างเคร่งครัด คือ รับการรับวัคซีนตามที่กำหนด ป้องกันตนเอง ครอบจักรวาลทุกที่ทุกเวลา สถานประกอบการมีระบบโควิด สิบเก้า Free Setting และตรวจ เอ ที เค สม่ำเสมอ สำหรับแต่ละระดับของการเตือนภัยจะมีมาตรการป้องกันควบคุมสำคัญแตกต่างกัน ตามที่กรมควบคุมกำหนดได้แก่ ระดับหนึ่ง ไปสถานที่เสี่ยงได้ทุกแห่ง ร่วมกิจกรรมได้แบบ New Normal โดยสารขนส่งสาธารณะได้ การเดินทางเข้าประเทศโดยปกติ ระดับสอง กลุ่มผู้สูงอายุและผู้รับวัคซีนไม่ครบ งดเข้าสถานบันเทิง เลี่ยงเข้าสถานที่ปิด แออัด เลี่ยงร่วมกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มจำนวนมาก เลี่ยงโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภท เลี่ยงไปต่างประเทศ เข้าประเทศแบบกักตัว ระดับสาม ทุกคนงดเข้าสถานบันเทิง เลี่ยงเข้าสถานที่ปิด แออัด เลี่ยงร่วมกลุ่มกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มจำนวนมาก เลี่ยงโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภท งดไปต่างประเทศ คนทั่วไป เลี่ยงเดินทางไปต่างประเทศ เข้าประเทศแบบกักตัว ระดับสี่ ทุกคนงดไปรับประทานร่วม ดื่มในร้าน งดเข้าสถานที่เสี่ยงทุกประเภท เลี่ยงเข้าใกล้ผู้อื่นนอกบ้าน งดร่วมกิจกรรมกลุ่ม งดโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภท งดไปต่างประเทศ เข้าประเทศกักตัว และระดับห้า ทุกคนงดออกนอกบ้าน หากจำเป็นเพื่อการดำรงชีวิต เช่น ตรวจรักษา ซื้ออาหาร ของใช้ งดรวมกลุ่มมากกว่า ห้า คน งดใกล้ชิดกันในบ้าน ผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน งดออกนอกบ้าน หากจำเป็นให้ใช้รถส่วนตัว และคัดกรอง ห้ามไปต่างประเทศและเข้าประเทศกักตัว อย่างไรก็ตาม สธ.ประกาศเตือนภัยโควิด สิบเก้า ปรับเป็นระดับ สี่ เกือบสูงสุด เพิ่มมาตรการปิดสถานที่เสี่ยง ชะลอการเดินทาง จำกัดการรวมกลุ่ม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ